สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจมาแนะนำ เป็นโน้ตบุ๊กที่บางเบา และมาพร้อมกับสเปคที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับการพกพาทำงานเป็นอย่างดี นั่นก็คือ Panasonic Resnote CFS Z6 นั่นเองครับ สิ่งที่ทำให้ Panasonic ใน Resnote นั้นโดดเด่นก็คือดีไซน์ที่ดูย้อนยุค แต่ซ่อนความทันสมัยไว้ภายใน ตัวเครื่องมีรูปลักษณะที่คลาสสิกที่หลายคนคุ้นเคย ดีไซน์แบบเรียบง่าย พร้อมกับวัสดุที่ทนทานทำให้รู้สึกถึงความแข็งแรงและเชื่อถือได้ วัสดุของตัวเครื่องทำมาจากพลาสติกคุณภาพสูง จับถนัดมือ ใช้งานสะดวก และทนทานตามสไตล์ของ Panasonic น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ 850 กรัมเท่านั้น นั้นถือว่าเบามากๆ พกพาได้ง่ายอีกด้วยนะครับ โดยสเปคของตัวเครื่องนะครับ จะใช้เป็น CPU Intel Core i5 7300U ความเร็วอยู่ที่ 2.6 GHz สามารถ boost ได้สูงสุดถึง 3.5 GHz 2 Core 4 Thread RAM 8 GB DDR4 แบบ On Board พื้นที่จัดเก็บ SSD ขนาด 256 GB แบบ M.2 การ์ดจอ Intel HD Graphics 620 หน้าจอขนาด 12.1 นิ้ว ความละเอียด WUXGA 1920 x 1200 พิกเซล แบบ IPS ที่มีสีสันสดใส และลดการสะท้อนอีกด้วยนะครับ มาพร้อมกับกล้องเว็บแคมความละเอียด Full HD แบบ 1080p พอร์ตการเชื่อมต่อที่มีมาให้นั้นก็ถือว่าครบครันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB 3.0 3 พอร์ต HDMI 1 พอร์ต VGA 1 พอร์ต Optical Disc 1 ช่อง SD Card Reader 1 ช่อง ช่องเสียบ combo jack หูฟังและไมโครโฟน อินเทอร์เน็ต RJ45 1 พอร์ต รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 GHz และ Bluetooth อีกด้วยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ สามารถใช้งานได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ขึ้นอยู่กับการใช้งานของผู้ใช้งานแต่ละท่านด้วยนะครับ แต่หลังจากการที่ผมทดสอบมานะครับ สามารถใช้งานมากกว่านั้นนะครับผม ซึ่งผลลัพธ์ตรงนี้ก็แตกต่างแต่ละท่านด้วยนะครับ โดยการใช้งานทั่วไปของ Panasonic CFS Z6 นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะกับการทำงานทั่วไป เช่นงานเอกสาร งานออกแบบกราฟิกเบาๆ การท่องเว็บและโซเชียลต่างๆ โดยตัวเครื่องมาพร้อมกับ Windows 11 ที่รองรับการทำงานหลายหน้าจอและฟีเจอร์ต่างๆ อย่างครบถ้วน กล้องเว็บแคมที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนี้มีความคมชัดแบบ Full HD โดยโน้ตบุ๊กทั่วไปจะให้เว็บแคมความละเอียดอยู่ที่ 720p เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวิดีโอคอลเนี่ย 1080p ก็จะมีความคมชัดกว่าแน่นอนครับผม ในส่วนของด้าน media นะครับ ด้วยหน้าจอ IPS ขนาด 12.1 นิ้ว ความละเอียด WUXGA 1920 x 1200 ซึ่งมากกว่า Full HD เล็กน้อย และสีหน้าจอที่สดใส ทำให้การดูวิดีโอหรือการแต่งภาพก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านการใช้งานโปรแกรมต่างๆนะครับ สามารถใช้งานโปรแกรมต่างๆ เช่น Office Microsoft Teams Line CapCut โปรแกรมอ่าน PDF Photoshop Illustrator และโปรแกรมอื่นๆอีกมากมาย โดยรวมแล้วสามารถใช้งานออกแบบกราฟิกแบบเบาๆได้ และทำงานทั่วๆไปได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในด้านการเล่นเกมนะครับ สามารถเล่นเกมที่โหลดมาจาก Microsoft Store ได้ และเกมคอมพิวเตอร์กราฟิกแบบเบาๆได้อย่างสบายเลยนะครับ โดยสรุปแล้วโน้ตบุ๊ก Panasonic Resnote CFS Z6 ตัวนี้เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปได้เป็นอย่างดี เน้นการใช้งานออฟฟิศ งานเอกสาร งานกราฟิกเบาๆ และการพกพาได้อย่างสะดวกกับความบางเบาของตัวเครื่อง และที่สำคัญดีไซน์ย้อนยุคของมันยังเพิ่มเสน่ห์ให้กับผู้ใช้งานที่ชื่นชอบความคลาสสิกอีกด้วยนะครับ แบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Panasonic CFS Z6 มาพร้อมกับเมาส์ USB และกระเป๋าเป้สำหรับใส่โน้ตบุ๊กพร้อมกับการรับประกัน 3 เดือน ทั้งหมดนี้สามารถได้ในราคาที่นับว่าคุ้มมากๆ เพียง 4,990 บาทเท่านั้น สามารถหาซื้อได้จากร้าน Comdee2you ร้านขายโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์มอนิเตอร์ดีๆ ราคาถูก และวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ